นี่คือ Ronquières Inclined Plane เป็นลิฟต์เรือที่โดดเด่นในเบลเยียม ช่วยให้เรือข้ามทางลาดบนคลองได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ลิฟต์นี้ประกอบด้วยบ่อพักน้ำขนาดใหญ่ 2 บ่อความยาว แต่ละบ่อ 91 เมตร กว้าง 12 เมตร และระดับน้ำลึก 3 ถึง 3.7 เมตร สามารถรองรับน้ำหนักเรือรวมสูงสุด 1,350 ตัน ไม่ว่าจะเป็นเรือลำเดียวขนาดใหญ่ หรือเรือหลายลำที่มีน้ำหนักรวมเท่ากัน บ่อพักน้ำเคลื่อนที่บนลูกกลิ้ง 236 ตัว โดยใช้รางในการนำทางระบบนี้ ได้รับการปรับสมดุลด้วยตุ้มถ่วงน้ำหนักคอนกรีตขนาดใหญ่ ทำให้การเคลื่อนที่ราบรื่น และไม่ต้องใช้มอเตอร์ จึงประหยัดพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เชือกที่ใช้ในระบบมีความยาว 1,432 เมตร และสามารถยกเรือขึ้นได้สูงถึง 68 เมตร ลิฟต์เรือนี้ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 1.2 เมตรต่อวินาที และใช้เวลาเพียง 22 นาทีต่อการเดินทางหนึ่งรอบ ด้วยการออกแบบที่ช่วยลดจำนวนประตูน้ำในเส้นทางลิฟต์นี้ ช่วยประหยัดเวลา และแรงงานถือเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมสำหรับการขนส่งทางน้ำ